ห่างหายไปนานเป็นเดือนนะสำหรับการลงคลิปเดี๋ยววันนี้ มีหมวกใบใหม่ที่ซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะแล้วก็ใช้งานไปแล้ว ติดตั้งบลูทูธอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวว่าใช้งานหนึ่งเดือนเป็นไงบ้างแต่ว่าใบนี้คือ หมวก ยกคางใบแรกในชีวิตนะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Bilmola Explorer ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตอนซื้อมานะฮะจะได้เป็นกล่อง แบบข้างหลังมาสีส้ม ถุงใส่หมวกสีส้ม ร้านนี้เขาแถม ปฏิทินมาให้ด้วย เป็นปฏิทินของปีเนี้ยปีหกหก เออดีนะร้านนี้แถมปฏิทินของ Index มาให้นะ แล้วก็เอาไว้ดูเนี่ยเดือนหนึ่ง อะไรอย่างงี้ แล้วก็มาดูที่ตัวหมวกกันดีกว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบยกคางเพราะฉะนั้น ลูกเล่นของมันก็คือ เอาความ สบายของหมวกเปิดคาง มารวมกับความเซฟของหมวกเต็มใบเวลาแบบขับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบ เป็นเต็มใบก็ได้ขับในเมืองชิวๆยกคางเปิดคาง แบบกินลมชมวิวก็ได้ หลักๆก็คือมันเป็นหมวกเปิดคางเพราะฉะนั้นจุดเด่นมันจะอยู่ตรงที่เปิดคางตรงนี้ เนี่ยดึงได้เลยนะเอานิ้วโป้งเนี่ยเราก็ดันขึ้น ป้าบ มันก็จะเปิดคางขึ้นมาอย่างนี้เลย ถามว่าพอเปิดคางอย่างเงี้ยถ้าเกิดใส่โต้ลมมันจะตีกลับมาไหม ตีกลับมาแบบพึบอย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้ล็อกมันจะตีแต่ถ้าเราล็อก ตัวล็อกจะอยู่ด้านขวามือของคนใส่นะแต่ว่าจะอยู่ซ้ายมือของกล้องผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตัวล็อก นี่ ถ้าเลื่อนขึ้นไปชิดข้างบนอ่ะมันจะเป็นการล็อกแล้วอันเนี้ยมันจะพับลงมาไม่ได้เห็นไหม มันจะแบบพยายามกดก็กดไม่ได้ มันล็อกไว้แล้วแต่ถ้าเกิดเราตัวล็อกลง มันก็จะ ปิดได้ปกติ แต่เวลาปิดต้องปิดให้สนิทด้วยนะมันจะมีแบบ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวของมัน อันนี้คือยังไม่สนิทถ้าสนิทต้องแบบดันแก๊ก อ่า ก็ตัวหมวกนะฮะ น้ำหนักก่อนดีกว่าอันนี้ผมติดบลูทูธไปแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องบลูทูธกันมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ บลูทูธด้วย น้ำหนัก ไซส์ M นะอันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกลบห้าสิบกรัม ก็มันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงถ้าเทียบกับหมวกสปอร์ตที่มันไม่มี แว่นหรือไม่ได้ยกคางมันมีกลไกของไอตัวยกคางเพิ่มมามันก็เลยน้ำหนักมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะ ตัวนี้มีช่องลมนะฮะสองช่องที่ปาก ที่ปากถ้าเลื่อนขึ้นอ่ะปิด เลื่อนลงคือเปิด เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะขยับปุ๊บปุ๊บ อันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดให้ลมเข้าไปในนี้ แล้วมันก็จะไปเป่าจะไปเป่าขึ้นมาตรงช่องนี้นะ เห็นไหม ไปเป่าขึ้นมาตรงช่องนี้นะครับ เหมือนไล่ฝ้าไปในตัวนะไล่ฝ้าแบบเอาลมที่เข้าที่คางอะ มาไล่ฝ้าในหมวก แต่ยังไม่เคยใช้จนขึ้นฝ้าเลยนะใบนี้ แล้วก็มีช่องลมด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ช่องใหญ่เลย เปิดปิดง่ายมากลื่นมาก ดันมาหน้าคือปิดดันมาหน้าคือปิด ดันไปด้านหลังคือเปิด มีช่องลมอันเดียวเลยข้างบน แว่นมีแว่นในตัวด้วย แว่นเขาเรียกอะไรแว่นกันแดดข้างใน ตัวปรับแว่นจะอยู่ซ้ายมือนะฮะ ข้อเสียมันคือพอตัวปรับแว่นอยู่ตรงเนี้ยบลูทูธมันจะต้องขยับไปข้างหลัง ปกติถ้าเกิดตัวปรับแว่นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ถ้ามันไปอยู่ตรงนี้ ตัวบลูทูธมันจะได้ขยับมาแบบใกล้ การใช้งานมากขึ้นแต่นี่มันไปอยู่ข้างหลัง แล้วหมวกมันไม่ได้โค้งรับกับบลูทูธอ่ะ เนี่ยมันจะมีช่องห่างตรงนี้นะสำหรับ Vmoto วี แปด ผมใช้เป็นแบบ แบบหนีบอะเออมันเป็นก้านแล้วก็หนีบเข้าไปเดี๋ยวกลับมาดูที่แว่นก่อนแว่นกันแดด เอาขึ้นคือแว่นลงเอาลงคือแว่นขึ้น ตัวแว่นเป็นสีสโมกอ่อนๆชิลก็ด้วยเป็นแบบ ตัดแสงไม่ได้ดีมากคืออ่อนแบบอ่อนเลยอะ ถ้าโดนแสงแสงส่องหน้าเราใช่ไหมส่องหมวกเห็นหน้าเลยนะ เพราะว่ามันแบบสโมกอ่อนๆเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้ทำไมเห็นหน้ากูวะเนี่ย <laughs> จริงๆมันมันจะเห็นแบบเห็นข้างในนะ ตัวชิลมันก็อ่อนตัวแว่นมันก็อ่อนเพราะฉะนั้นสู้แสงจัดๆก็จะแสบตานิดนึง ตัวนี้รองรับ การใส่แว่นด้วยแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ใส่ง่ายแบบ ขนาดนั้นอะ คือปกติหมวกที่มันรองรับการใส่แว่นมันจะใส่ได้ง่ายมากแต่ว่าใบนี้มันรู้สึกแบบติดติดขัดขัดนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเพราะยังใหม่หรือเปล่า ขอไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟฉาย เนี่ยทุกคนดูตรงแว่นนะ มันจะแบบ มันไม่ได้ เว้าแบบรับขาแว่นจ๋าขนาดนั้นนะดูดิมันจะเป็นแบบ เป็นฟองน้ำไปเลย เออเหมือนออกแบบมารับขาแว่นแต่ว่าไม่ได้ดีมากขนาดที่ว่ามันจะใส่ง่ายเลยนะ อันนี้คือข้อเสียหนึ่งข้อแล้ว ที่ทุกคนรู้เกี่ยวกับหมวกใบนี้คือรองรับใส่แว่นแต่ว่าไม่ได้ ใส่ง่ายขนาดนั้นนะเออแต่ก็ไม่ได้ใส่ยากขนาดที่ว่าแบบเทียบกับหมวกที่มันไม่รองรับการใส่แว่นนะ อยู่กลางๆระหว่างหมวกที่รองรับการใส่แว่นแล้วใส่ง่าย กับหมวกที่ไม่รองรับการใส่แว่นไอ้ใบเนี้ย ข้อเสียหนึ่งข้อแล้ว ต่อไปข้อเสียข้อที่สอง อันนี้เป็นข้อเสีย ที่ ใหญ่มากสำหรับผมนะ อย่างที่รู้กันว่า ใบนี้มันเป็นหมวกทัวริงมันจะรองรับการติดตั้งบลูทูธแต่ว่า ไอช่องที่มันเว้าการติดตั้งอ่ะ มันแบบ <laughs> มันอยู่ไม่ตรงหูผมนะ เวลาผมลองใส่ดูอะ อ่ะทุกคนดูครับ หมวกใบนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธมีเว้าหูมาให้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเว้าหูมันอยู่นู่น เว้าหูอยู่นี่ ตอนผมใส่เข้าไปตรงเว้าหู เสียงเพลงเบามาก เปิดสุดแล้วก็ยังแบบไม่ได้ยินขับแปดสิบได้ยินแต่เสียงลม ก็เลย พอมาดูว่าเออทำไมมันมันไม่ตรงหูหรือเปล่าวะ สรุปว่าใช่จริงๆด้วย คือเว้าหูมาไม่ตรงตำแหน่งหูของเรา แล้วผมต้องเลื่อนมาเนี่ย เลื่อนมาเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เลื่อนมาเยอะเลยนะ จากไอ้ช่องเว้าหู เออ พอเป็นตำแหน่งเนี้ยมันโดนหูเต็มๆนะ อันนี้คือข้อเสียที่ผมคิดว่ามัน มันไม่น่าจะขนาดนั้นนะ เทียบกันกับไอ้ hjc อีกใบหนึ่งอะ ใบเนี้ย ยัง ไม่ขนาดเนี้ย อันนี้คือแบบ เว้าหูมาไม่ตรงรูของจริงอันเนี้ย มันเกินไป ดูดิ ดูความห่างนะ อันนี้คือข้อเสียข้อที่สองแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นข้อเสีย เป็นข้อเสียข้อใหญ่เลยด้วยสำหรับหมวกใบนี้ อันนี้ก็ติดตั้งธรรมดานะ ไม่ได้เว้าอะไรเพิ่มก็เอากาว สาม เอ็ม แปะไปเลย แล้วมันก็อยู่ อืม อันนี้คือภายในนวม มันจะดูแบบ มันจะเป็นนวมไม่ได้นิ่มๆอ่ะ มันจะ หยาบๆหน่อยนะ texture ข้างบนมีช่องแบบเว้าเว้าลมอ่ะ ให้ลมมันเข้ามาแบบระบายอากาศจากช่องลมด้านบนนะ มีอยู่ด้วย เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย เอานิ้วแตะจะรู้สึก อันนี้หมวกไซส์ M นะ ผมใส่ได้พอดีกำลังดี อันนี้หมวกคนซ้อน ใบเนี้ยนะ ของคนซ้อน สำหรับใครที่แบบสนใจอยากให้คนซ้อนแบบ คือ ขี่นอกเมืองก็ เอาเอาไอ้คางเนี่ยลงเป็นหมวกเต็มใบใช่ไหม ก็ปลอดภัย safe ดี พอมาขี่ในเมืองชิวๆ อยากเปิดหมวกก็ยกคางขึ้นรับลมชมวิว กินของกินอะไรก็ได้ เออ มันก็สะดวกดี ต่อไปจะมาพูดถึงการใช้งานนะฮะ ลูกเล่นเหมือนจะพูดไปหมดแล้วสำหรับบลูทูธก็อย่างที่บอก ว่าเออมันเว้าหูไม่ตรงใช่ไหมหมดแล้วนะ ตรงคางนี้ค่อนข้างจะ มีพื้นที่สำหรับติดกล้องแต่ ถ้าใครติดกล้องนะ หมวกยกคางอะติดแค่กล้องอะได้แต่ถ้าใครที่แบบ จะเพิ่มไมค์อะไรด้วยอะคุณลองนึกสภาพดูนะกล้องคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วปกติอะคุณจะต้องเดินสายเก็บมาตรงนี้อันนี้สมมติต่อเป็นไมค์ปุ๊บมาตรงรวมตรงนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณยกคางขึ้นอย่างเงี้ย กล้องแม่งไปอยู่นู่นแต่สายไมค์อยู่เนี่ยเออ ผมเลยคิดว่าถ้าใครที่จะแบบ ติดตั้งไมค์สำหรับกล้อง เราติดที่คางสำหรับหมวกใบนี้นะ น่าจะต้องเก็บสายมาข้างๆตรงเนี้ยเก็บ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 มาตรงเนี้ย แต่มันก็จะแบบพอมันเกิดการ งอของสาย สายไมค์บ่อยๆมันอาจจะขาดได้ไงตรงเนี้ย เพราะงั้น ถ้าอยากติดอะติดข้างๆได้ไหมติดกล้องแบบข้างๆเงี้ยต่อออกมาข้างๆที่แก้ม น่าจะโอเคกว่าเพราะว่าใบนี้มัน สำหรับผมนะผมคิดว่ามันติดตรงคางได้แบบลำบากถ้าติดได้ก็ลำบากอาจจะติดได้แค่กล้องแต่ว่า ไมค์ลากไปด้วยไม่ได้เพราะไม่งั้นสายมันจะห่างกันเลยแบบสายมันจะดึงจากตรงปลายคางใช่ไหม จากตรงปลายคางมาตรงเนี้ย เออ ไมค์ที่ติดเป็นไมค์ก้านแข็งนะเพราะว่ามันยกคางถ้าผมติดไมค์ก้านอ่อนไมค์ก็จะ ไปอยู่ตรงปลายคางเวลายกแล้วสายก็จะแบบตึงเออก็เลยต้องติดไมค์ก้านแข็ง การใช้งาน บอกก่อนว่าผมไปใส่หมวก เรทประมาณพัน กลางๆพันปลายๆมานะมันก็เลยรู้สึกว่าพอมาใส่ใบ สองพัน อ่ะ พอมาใส่ใบไม่เกิน สองพัน ใบเนี้ย มันจะรู้สึกแบบวัสดุอะไรมันสู้ไอ้พวกของแพงๆไม่ได้อยู่แล้วก็ใช่ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าในราคา สองพันเจ็ดร้อย นะใบนี้ได้มา สองพันเจ็ดร้อย มันก็คุ้มนะแบบวัสดุการใช้งานความคุ้มค่าความคงทนผมว่า Bilmola นี่แหละ ถ้าเรทราคาประมาณ สองพัน สามพัน ผมยังไงผมก็ให้ Bilmola ส่วนตัวนะ อีกแบรนด์นึงก็คือเรียวนะเรียวก็โอเคอยู่ แต่ผมชอบ Bilmola มากกว่า ก็ทำได้โอเคเลยนะสำหรับหมวก สองพัน กว่าบาทคือมันคุ้มกับราคาค่าตัวการใช้งานก็ลู่ลมอะไรก็ ปกติไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรแต่รู้สึกว่า รู้สึกถึงลมบนหัวที่มันเข้ามาเพราะว่าช่องลมข้างบนมันโคตรใหญ่นะ มันโคตรใหญ่เลยช่องลมด้านบนมันเลยรู้สึกถึงลมที่มันเข้ามาแล้วก็ผ่านหัวเราไปเลย เออถ้าช่องเล็กๆอาจจะไม่รู้สึก หันซ้ายหันขวาก็ มันก็ไม่ส่ายความเร็วตอนนั้นในคลิปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบประมาณนั้นไม่สูงมาก ซ้ายขวาไม่ได้ส่ายไม่ได้รู้สึกว่าหนักหัวขนาดนั้นนะ อืมแต่ว่ามันจะมีนิดนึง เวลาเราเอาคางลงแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกบีบตรงกราม เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย ตอนเราเอาคาง เอาเราไม่ได้เอาคางลงอ่ะ มันจะสามารถยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะ ดูเนี่ย มันสามารถยืดหยุ่นได้ แต่พอเราเอาลงปุ๊บ มันจะบีบ มันจะแน่นขึ้น มัน มันยืดหยุ่นไม่ได้แล้ว มันก็เลยรู้สึก จะแน่นๆตรงประมาณ ประมาณกราม หน้าหูอ่ะ ประมาณนั้นนิดนึง ขับไปนานๆ เดี๋ยวก็ชิน <laughs> ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชินครับ มันจะบีบๆตรงกรามนิดนึงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าหมวกยกยกคางเป็นกันไหม แบรนด์อื่นนะ แต่ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นอาการของหมวกยกคางส่วนใหญ่นะ เออ ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่าหมวกยกคางแบบเรทราคาประมาณเกือบหมื่นเป็นกันไหมอะไรเงี้ย เผื่ออาจจะไม่เป็นแต่เป็นแค่ใบเริ่มต้นไม่กี่พัน สองสามพันอะไรเงี้ย ก็บอกได้สำหรับใครที่ อยากบอกนะ ก็รู้สึกจะมีแค่นี้นะการใช้งานทั่วไปมันไม่ได้มีอะไร ไม่ดี หรือไม่มีอะไรว้าวแบบว้าว เออ มันก็ประมาณนี้ มันก็ดีในงบของมันนะ มีแค่ข้อเสียตอนใส่อะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันจะบีบตรงกรามนิดนึง มันจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง ถ้ายังไม่ชินนะ แต่ถ้าชินก็โอเค ชิวมันมีตัวล็อกด้วยนะ ผมลืมบอก เนี่ย มันจะเป็นระดับหนึ่ง แล้วก็กดปิดมันจะดังแก๊ก ถ้าเปิดก็คือดันขึ้น แต่จะค่อนข้างแน่นหน่อย เวลาดันขึ้นนะต้องใช้แรงนิดนึง น่าจะประมาณนี้สำหรับ Bilmola Explorer ปี สองพันยี่สิบสอง ใบนี้เป็นสีขาว ไม่ใช่ขาว สีดำเทาออกแบบ เทาๆ ไม่ได้ขาวนะ เทาๆหน่อย ถ้าใครสนใจหมวกยกคางราคาเริ่มต้นประมาณ สองพัน ไม่เกิน สามพัน ผมว่า Bilmola ผมรู้สึกโอเคกับ Bilmola มาก ก็เลยซื้อ Bilmola เออ ใครจะซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ มีเรียว มีพวก อะไรอะ อาร์ ดี ไอ ดี มันมีหลายยี่ห้อ เออ เอส เอ็ม เค อะไรเงี้ย ลองดูนะ แต่ ถ้าถามผม ผม ผมเลือก Bilmola เพราะว่า แบรนด์มันทำตลาดมาค่อนข้างนาน มันมีการแบบพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เออ ก็เลยรู้สึก สบายใจที่ซื้อ มี Bilmola อีกใบหนึ่งด้วยนะ พอดีว่าผมมีอีกใบหนึ่งก็เลย รู้สึกว่าเออมันโอเคตอนใส่ Bilmola อีกใบหนึ่งที่มันแถมมากับรถ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้ง LINK ไว้ให้นะครับ ว่าร้านไหนเผื่อทุกคน หรือใครบางคนอาจจะได้ปฏิทินเหมือนผมด้วยก็ได้ เอามาดูได้เลยนะ ใช้งานได้เลย ดีมากเขาแถมมาให้ด้วย ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะราคาก็ลองไปดูกันได้ใต้คลิป เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้ง LINK ไว้ให้นะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า จะเริ่มกลับมาทำคลิปละ เพราะว่ากล้องอะไรเงี้ยพร้อมละ พร้อมถ่ายคลิป ไป